สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนโปรยนะคะ วันนี้ฝนสายฝนโปรยปลายนะคะ เทวดาประพรมน้ำมนต์ให้นะคะฤกษ์งามยามดีมากเลยนะคะ วันนี้มีปล่อยรถประมาณ5คันนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบในโชว์รูมค่ะนะคะ ฝนโปรยปลายก็เลยเข้ามาที่ศูนย์บริการนะคะ คันนี้ที่รีวิวไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เป็น Space Cab เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ ตอนนี้เป็นสีเงินเซอร์แมทนี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 635,000 บาท นี่เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ สีนี้เป็นสีที่เพิ่มมาจากเครื่องยนต์ 1,900 สีเทาดำนะคะ ในรุ่น 1,900 จะไม่มีสีนี้ สวยงามนะคะ คันนี้ติดตั้งกันสาดให้แล้วนะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าแล้วก็เพิ่มเติมจากเมื่อวานก็จะมีผ้าคลุมรถนะคะ ให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่งนี่สีเทาดำนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะด้านในเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ นี่กุญแจจะเป็นรีโมทค่ะ KS จะเป็นรีโมทให้นะคะ เครื่องเล่นนะคะ วิทยุ CD MP3 แบบ1ดีนค่ะ เกียร์จะเป็น6เกียร์นะคะ6เกียร์ 6เกียร์เดินหน้านี่เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บได้สีขาว ช่องแคปเปิดได้นะคะ นี่เลยมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ เจ้าของรถคันนี้เรียนเชิญเลยค่ะ ลูกค้าโอเค สวัสดีค่ะ คุณวิทย์นะคะ
สวัสดีครับ
มาด้วยกันมาด้วยกันเข้ากล้องด้วยกันนะคะขอสอบถามนิดนึง มาจากไหนยังไงเอ่ย
มาจากปากช่องครับ
ช่องนะคะทำไมถึงมาซื้อรถที่นี่
ครับ
เจออ้อจากที่ไหนคะ
ก็ดูใน YouTube ครับ
มาจาก YouTube ใช่ไหมคะตัดสินใจนานไหมกว่าจะซื้ออีซูซุ
ครับ ก็ไม่นานครับ
ไม่นานก็จริงๆ คุณวิทย์ก็ทักมาแค่วันเดียวใช่ไหมก็ตัดสินใจเลยนะคะทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
ก็ชอบครับชอบ
ชอบตรงไหนของอีซูซุ
ก็คนทานนี่ครับ
แข็งแรงทนทานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง ดีไหม
ก็ ดีครับดี
ไม่ถามเลยจองรถไม่ถามเรื่องของแถมเลยสักคำใช่ไหมคะ
ครับ
พออ้อจะไปดูย้อนหลังในแชทนะคะ ว่าเอออ้อแถมอะไรบ้างอ้อจะไปเบิกอุปกรณ์ติดตั้งให้ ลูกค้าไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยทำไมถึงซื้อง่ายจังเลยอ่ะขอสอบถามนิดนึง
ก็เดี๋ยวเขาก็แถมให้ครับ
เดี๋ยวเราก็แถมให้ใช่ไหม
ครับ
แล้วอ้อแถมให้เยอะไหม
เยอะครับเยอะ
เยอะนะแถมทุกอย่างเลยนะคะใช่ไหมไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยก็มีอย่างเดียวแค่ค่ามัดจำป้ายแดงเท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ได้คืนอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรื่องการบริการเป็นยังไงบ้างให้กี่คะแนน
ก็ ให้10 คะแนนนะครับ
ให้เต็ม10เลยใช่ไหมคะไม่ใช่10เต็ม100นะ10เต็ม10ใช่ไหมพี่โอเคโอเคค่ะก็ขอบคุณลูกค้านะคะ
ครับ10 เต็ม10
วันนี้มารับรถไกลจากปากช่องเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปส่งแฟนใช่ไหมคะที่ชลบุรีเนาะก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะโดยเฮงๆนะคะ วันนี้เรื่องงามยามดีขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ